แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำให้สลามนะ เลิกแข็งอันนี้ไม่แข็ง เป๊ก เนี่ยโอ้โคตรแรงมาก ข้อเราจะหักนะคะอันดับแรกนะก็ใส่น้ำลงไปในนี้ก่อนแล้วขอไปใส่ก่อนแป๊บ ค่ะแล้วก็ได้ใส่แล้ว ค่ะแล้วก็ได้ใส่แล้ว แล้วก็ใส่สลามของเราที่แข็งๆอ่ะ ใส่ไปแล้วก็ขยำนะคะ แล้วก็ปิดฝา ดีไม่เนี่ยไม่ใช่ได้ยินจะเสียงเพลงนะ ก็เขย่า ค่ะแค่นี้แล้วค่ะบ๊ายบาย แล้วทิ้งมาเอาไว้ห้านาทีนะคะแล้วเรา จะมาถ่ายให้ดู ค่ะนะก็ได้ทิ้งไว้ห้านาทีอ่ะ ห้านาทีนะ โอเคก็จะไปดูกัน ว้าน้ำหายไปแล้วหมดอ่ะแล้วตัวเดียวมันนิ่มมากเลยติดมือด้วยล่ะอ้าว ดูสิดูดูดู เออแล้วมันก็ยืดได้ด้วยนะเลยยืดสุดๆเลย ค่ะตอนนี้เราก็ทำเสียงหาอะไรไม่รู้อ่ะ อาจจะมีคำหยาบหน่อยนิดนึงก็ต้องขออภัย อ่าเอ้ย ปิดแล้วอุ้ย มันปิดไม่ได้ขอไปปิดก่อนเนี่ย เออก็ได้ปิดแล้วนะเออนั่นแหละ ไปละ บ๊ายบาย